เราเรารู้พร้อม Sayonara Call เลยค่ะ
ใช่
แต่ว่าเขาตัดออก นี่คือตัวไอไอ
เฮ้ย
สิ่งมีชีวิต
ก็เรื่องร้ายที่พบเจอ ความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหวจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
สวัสดีค่ะโมเน่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้ ค่ะ วันนี้หนูไม่นั่งจะมาประกาศนะคะ ซึ่งเรื่องนั้นก็คือ คือ
พวกเราทั้ง หก คนนะคะ ก็คือเซมบัสึของเพลงงองในซิงเกิลที่ สิบเอ็ด นั่นเอง มีชื่อเพลงว่า
Hoshizora wo Kimi ni ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
เย้
สวัสดีค่ะ
พี่ไข่อย่าร้องไห้นะ
พี่ไข่ไม่ร้องไห้แล้ว
พี่ไข่ไม่ร้องไห้
แกล้งทุกคน
ใช่เราแกล้งทุกคน
แล้วตาก็ไม่ร้องไห้
ใครกันแน่ที่ร้อง
ละตาการละคร
แบบมันเหม็นจนไออ่ะ
ที่การละคร แต่ว่าพี่ทีมงานบอกว่าเขาไม่เชื่อนะ
โอ้จบละ
ทุกคนเชื่อไหม
ใส่แมสคือหนูหลุดอ่ะหนูแบบอยู่อย่างเงี้ยแบบ
เออเหมือนกัน
แล้วหันหน้าหนีเพราะแบบตาออก
ไหนร้องให้ฟังหน่อยท่อนหนึ่งตืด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 
โฮชิ
อย่านะ
โซรา
สื่อตาไรสื่อ
เดนไนเนโนมาโชเน รู้นานยังอ่ะ เราสามารถพูดได้ไหมว่าเรารู้นานแล้ว
โคตรนาน
เราเรารู้พร้อม Sayonara Call เลยค่ะ
ใช่
แต่ว่าเขาตัดออก
ตอนตอน reaction ของเรา
ใช่
ไม่ไม่หนูว่าเขาจะเอามาแบบ
ไม่ตอนตอนที่แบบว่าประกาศที่เซ็นทรัลเวิลด์อะหนูว่าคิดว่าเขาจะแบบว่า
ใช่
มีแบบมีเพลงรองอะสรุปก็คือมาแค่ Sayonara Call แล้วพอเขาปล่อยคลิป reaction อะหนูว่าคิดว่าเขาจะมีเพลงรองก็ตัดออก
ใช่
เฮ้ยนี่คือตัวไอไอ
เฮ้ย
สิ่งมีชีวิตต่อต่อต่อ
ฮัลโหลตาหวาน U U M B K
เดี๋ยวยังไงวะ
นี่คือตัวไอไอสิ่งมีชีวิตที่ใช้นิ้ววะใช้นิ้วชี้วะ
จำไม่ได้
คือรู้นานแล้วแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเพลงแบบเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ย คือเพิ่งรู้
เพราะเขาไม่บอกเราเลย
ใช่เพิ่งเพิ่งรู้
เขาปล่อยเราแบบแห้งแล้งมานานมาก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ทุกคนมีใครกลับหอไหมคะ
ไม่มีค่ะ
กลับจ้า
งั้น
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตาหวานตามแล้ว
เธอก็ต้องไปด้วย
หนูไม่ไป
คนไม่ไป
ไปไหนอ่ะ
หนูกลับบ้าน
อ๋อโอเค
ไม่มี
บ๊ายบายหนูเป็นสาวออฟฟิศกับพี่โย
ได้เลย
ครับบ๊ายบาย
อย่าร้องไห้นะคะพี่รัตตาพี่ไข่
จุ๊บจุ๊บ
เราเล่นเราเล่นบ๊ายบายค่ะ
เรามาเล่าเรื่องความรู้สึกตอนประกาศไหมคือหนูอะแบบว่า
รอก่อนไหม
คือหนูอะแบบเรียกว่าอะไรอะคือพอแบบว่าพอรู้ว่ามีไซโยนาไซโยนาราคอลใช่ไหมแล้วแบบว่า
รอเรื่องอื่น
พอแบบว่าเขาประกาศว่าจะมีเพลงรองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า คือตอนแรกอะเรียกว่าอะไรคือเขาประกาศคือตอน
เฮ้ยลบยับยับ
ตอนที่เขาประกาศว่าจะมีเพลงรองใช่ไหมคือไม่ได้ตั้งความหวังว่าจะติดเพลงรองอะแบบไม่ได้ตั้งความหวังอะคือแบบถ้าสมมติว่าตอนที่แบบว่าเขาเริ่มเรียกชื่อรุ่นสามตอนไซโยนาราคอลอะตอนนั้นอะคือคาดหวังไซโยนาราคอลมากกว่า
อืม
คือคาดหวังคาดหวังมากกว่าคือประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเพลงรองเพราะหนูไม่คิดว่าเพลงรองจะมีชื่อหนูเพราะว่าชื่อที่เขาประกาศชื่อแรกคือ ประมาณพี่ไข่พี่จ๋าแหละทุกคนแล้วแบบว่า ดื้อดื้อ
เอ้ยเล่าให้ฟังว่าประกาศตอนประกาศเขาพูดยังไงคือปิ่มพูดยังไง
พูดพูดพูดอะไร
มีมีคนแรกก็ต้องมีคนนี้
อ๋อ ใช่คือเขาแบบแบบว่าประกาศพี่ไข่พี่จ๋าหนูคิดว่าเออถ้าแบบเป็นสองคนนี้คือเขาน่ารักใช่ไหมทุกคนหนูก็ไม่คิดว่าแบบจะเป็นหนูด้วย ถ้าเป็นพี่โออย่างเงี้ยหนูก็ไม่สงสัยนะแต่เป็นหนูอะคือแบบว่าคือหนูก็รู้สึกช็อกนิดนึงว่าหนูจะแบบว่าน่ารักไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยน่ารัก
มาแล้วแบบตอนที่เขาประกาศชื่อหนูหนูก็ตกใจมากหนูนั่งข้างพี่โอแล้วแบบตอนนั้นอ่ะหนูก็คิดไว้แล้วว่ามัน
ไม่แล้วเรานั่งนั่งข้างกันพอดีด้วยนะ
ใช่นั่งข้างกันพอดีแล้วแบบครูปิ่มก็บอกว่ามีโมเน่ก็ต้องมีโยเกิร์ตแล้วเขาก็เรียกพี่โยขึ้นมาแล้วตั้งแต่นั้นนะคะหนูกับพี่โยก็ได้ออกกาออกงานออกงานด้วยกันทุกงานด้วยกันทุกงาน
เฉลยแล้วว่าทำไมถึงได้ทำไมถึงได้ไปด้วยกัน
ใช่ เพราะว่าติดด้วยกันแต่หนูไม่น่าเกี่ยวหรอกหนูว่าน่าจะแบบพรหมลิขิตอะไรเงี้ย
มันน่ารักไหมน่ารักไหม ขอบคุณนะคะ
เออทุกคนตอนแรกอะวันโรดโชว์วันที่สองอะทุกคนคือแบบว่าตอนแรกเขาจะประกาศวันจันทร์ทุกคนวันจันทร์ที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดใช่แล้วแบบว่าวันนั้นอะก็ไปโรดโชว์กับพี่โยใช่ไหมวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วแบบตอนแรกคิดไปแล้วว่าจะแบบเพลงคิมิวะจะจบจะจบท่านี้ซึ่งเป็นท่าจบของเพลงโฮชิโซระทุกคนใช่ก็คิดว่าจะแบบเอออันนั้นเอาไว้แต่ว่าเขาก็เลื่อนนะคะทุกคน
มาคุยเรื่อง เอ็ม วี อ่ะกลับมาคุยเรื่อง เอ็ม วี อีกรอบ
เริ่มฮะเริ่ม เอ็ม วี
เอ้ย ไม่ไม่เรื่องเพลงอีกรอบ
งงมากเลิก
โอเค
เอ็ม วี หนึ่ง
พูดสิพูดอะไรก็ได้พูดเกี่ยวกับ เพลงไม่ใช่
<laughs> พูดเกี่ยวกับเพลงเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ น่ารักสวยเป็นเพลงที่นิยามว่าน่ารักโรแมนติกติดโรแมนติก
โรแมนติก โรแมนติก
ติดติดดอยน่ารักโรแมนติกนะคะทุกคนเป็นเพลงที่น่ารักแล้วก็มีโรแมนติก
ยินดีด้วยจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณสิขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ ก็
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 ก็อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวยังมีไม่ไม่หนูยังไม่รู้หนูไม่รับรู้เท่านั้นอันนี้คือแค่คือแบบมันติดปากเฉยๆค่ะ
หนูก็ไม่รู้ เพราะว่าตอนแรกเราคุยกันเรื่อง เอ็ม วี ญี่ปุ่นมันก็เลยแบบ
อืมอืมใช่ใช่
มันก็เลยติดมานะคะทุกคน
เอ็มยูไหนไม่ทุกคนหนูไม่รู้จริงๆแบบสาบานจริงๆว่าไม่รู้
เอ้ยเดี๋ยว ใช่หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเพราะว่าเพิ่งรู้เพลงไม่นานเหมือนกันใช่
ใช่เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงภาษาญี่ปุ่นให้ฟัง
อ่ามาฟังเพลงกันทุกคนเผื่อทุกคนยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรอ่าก็นี่แหละขอบคุณค่ะ
จะทำให้เต็มที่เพราะว่านี่ก็เป็นการแบบว่าติดเซมร่วมกับรุ่นพี่ครั้งแรกของ
ใช่
ของหนูกับพี่โย
ใช่ใช่
รู้สึกดีใจแบบว่าก็ไม่คิดว่ามันจะ
คือมันพูดอะไรไม่ได้นะเพราะว่าแบบครั้งแรกมันนานแล้วค่อนข้างจะความรู้สึกตอนนั้นไม่ได้แต่คือดีใจนั่นแหละหลักๆ
เร็ว ใช่ แบบว่าก็รู้สึกว่ามันก็เร็วกว่าที่คิดไว้แต่ว่าก็ก็ดีใจค่ะ
เพลงเป็นธีมอวกาศใช่ไหม
หนูไม่รู้
ไม่ มันคือเกี่ยวกับแบบว่าดวงดาวค่ะแบบว่าดาวตกดาวต่างๆเออ
ยินดีด้วยนะลูกหมาเก่งมาก ขอบคุณนะคะ
เก่งมากเด็กๆขอบคุณค่ะ ได้เห็นชุดเพลงนี้กันแล้วได้เห็นแล้วค่ะ ที่จริงคือหนูกับโมเน่แอบเห็นตั้งแต่วันที่เขาสั่งมาค่ะ คือ เออเราได้ใช่ไหม ได้
ได้ ได้แหละ
คือชุดอะมันวางอยู่ที่หอทุกคนแล้วคือ
ได้มั้ง
แบบว่าแบบว่าตอนนั้นเรากลับมาจากการไปโปรโมทค่ะเขาเรียกอะไรโปรโมทเพลงเฟอร์บิทใช่แล้วก็กลับมาโดยแบบเออก็กลับมาที่หอห้องห้องกินข้าวใช่ค่ะ แล้วก็คือแบบเขาก็วางไว้ตรงนั้นแบบว่าไม่มีใครปิดอะไรก็คือหนูก็แบบเดินเข้าไปแล้วด้วยความที่แบบคือหนูอะวางของตรงนั้น
ใช่
ก็เลยเดินไปแล้วก็แบบแหวกแหวกหาของ
อยากรู้อยากเห็น
ไม่ได้อยากรู้อยากเห็นแต่ว่าแหวกแหวกหาของแล้วแบบ เอ๊ะ ชุด ชุดอะไรแล้วก็แบบ เอ๊ะ มีหกตัวแล้วแบบพอรู้ว่ามีหกตัวเท่านั้นหนูก็เลยก็เลยเดินไปหาโมเน่โมเน่ซ้อมอยู่ในห้องห้องซ้อมเต้นค่ะจะบอกว่าชุดชุดน่ารักค่ะ
เป็นชุดที่เป็นชุดที่น่ารัก
ทุกคนน่าจะ
น่าจะชอบน่าจะชอบกันหมด
พอแบบ
เนสอนเต้นหน่อย รอ เอ็ม วี ออก
ไม่ใช่
<laughs> คือตอนนี้เปิด เอ็ม วี อยู่ก็เลยติดมาเฉยๆอืม
เพลง โอเคเราพูดถึงเพลง
จบแล้วเออ อืม ถ้าเขามีเกมให้แบบห้ามพูดเขาว่า เอ็ม วี ก็คือกินนะโตะเป็นล้านรอบแล้ว
โอ๊ย
หลุดสี่รอบแล้ว หนูว่าเกินอ่ะ
ทุกคนจะไม่ได้ยินเพลงภาษาไทยจากพวกเรา เพราะพวกเราร้องภาษาญี่ปุ่นค่ะหมายถึงว่า
เออ ใช่ปกติ
เราติดญี่ปุ่นกัน
ปกติเวลาหนูซ้อมกับพี่โยก็ก็ร้องภาษาญี่ปุ่น
ใช่ เพราะฉันจะไม่ได้ยิน จะไม่หลุด
ใช่ เพราะว่าร้องภาษาไทยไม่ได้
ไม่หลุด
<laughs> ยังร้องไม่ได้ เล่าตอนประกาศเซม
อ่ะ นานอยู่เหมือนกัน อ่ะ ในไลฟ์นี้ฟังด้วย
เล่าอีกรอบหนึ่งก็คือแบบว่า
เล่าตอนประกาศเซมนะคะ โอเค
ก็คือแบบว่าทำไงให้มันได้สองกล่อง ก็แบบว่าประกาศพร้อมนี่เลยทุกคนพอเขาประกาศไซยาเราเขาเสร็จใช่ไหมเขาก็แบบเกินเกินทำเหมือนจะจบแล้วอะ
อืม
แต่ก็ไม่จบนะ แล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไรนะเขาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบเป็นแบบว่ามีอีกเพลงนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเขาก็แบบว่าพูดชื่อขึ้นมาเลยว่าใครแต่แบบแบบคนแรกนะคะ สมมติอ่ะหนูจำไม่ได้เป็นใครอ่ะสมมติพี่ไข่ค่ะ
พี่ไข่ พี่ไข่
แล้วก็น้องจ๋านะคะ แล้วก็พี่นิกกี้
ไม่ไม่เขาพูดก่อนว่า มาคนแรกนะคะ พี่ไข่แล้วก็ พอมีไข่แล้วจะต้องมี
ใช่ใช่เขาพูดอย่างนี้แบบทุกคนนะทุกคน
ทุกคนนะ
พอมาถึงหนูใช่ไหมเขาบอกว่าคนต่อไปนะคะ หนูก็แบบคือหนูไม่ได้คาดหวังอะไร
เองประกาศคนที่สามป่ะ เป็นพี่ไข่พี่จ๋าแล้วก็เอง แล้วก็ค่อยข้าเพราะว่าอืมอืม
เหรอ อืมโอเคก็ได้ แต่แล้วแบบเขาหนูคือหนูไม่ได้คาดหวังแล้วก็แบบไม่มีความคิดเลยว่าหนูจะติดเพลงเนี้ยทุกคนแล้วแบบว่า พี่เธอมีความคาดหวังไหมหรือว่าไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่คือในหัวว่างเปล่าว่างเปล่ามาก
คือจริงๆฉันเนาะฉันร้องไห้ตั้งแต่แบบพี่ฟอร์ติดสโยเออแล้วก็ร้องไห้แบบร้องไห้หนักมาโดยตลอดแบบว่า
อืม หนูก็
ไม่ได้คิดว่าจะมีหรืออะไร
หนูร้องไห้ตั้งแต่พี่มิติด
มิโอริใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่พี่มิโอริติดหนูร้องไห้ แบบคือหนูไม่ได้ร้องหนูไม่ได้ร้องแต่แบบร้องไห้ในใจอะถูกปะคือคือคือมันซึ้งในใจแต่แบบมันยังมันมันยังไม่ออกมาทุกคนใช่ร้องไห้ในใจนะคะแล้วเสร็จแล้วก็พอมาถึงชื่อหนูใช่ไหมเขาบอกว่าโมเน่หนูก็แบบ
ร้องไห้ใจ
คือมันก็
ไม่แล้วคือหนูอ่ะก็คือร้องไห้อีกครั้งอยู่แล้วก็หันไปแบบโอ้ผมน้องอะไรโมเน่นั่งข้างหนูแบบนั่งข้างเลยแบบชิดกันเลยอะ
ใช่ ก็แบบดีใจแล้วก็ช็อก
อืม
ดีใจแล้วก็ช็อกเพราะว่าไม่ได้คิดว่าแบบจะติดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ดีใจเพราะว่ารู้สึกแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันเร็วเร็วไปนิดนึงหมายถึงว่าก็ไม่คิดว่าจะเร็วที่แบบได้ทำงานกับรุ่นพี่แบบอยู่ในเซมอะไรเงี้ย ใช่ แต่ว่าเขาบอกเขาพูดว่ามีโมเน่ก็ต้องมีโยเกิร์ตหนูก็แบบโหแล้วก็คุยกันว่าเออ
ไม่คือโมเน่อะเตรียมไม่ใช่โมเน่เตรียมโมเน่กระซิบในหูว่าแบบกอดกันกอดกัน
เออใช่คือแบบแล้วพี่ยองก็ไม่ยอมกอดหนูทุกคนแหละต้องหนูแต่บอกว่าจะได้ซีนแบบรักๆใคร่ๆแบบ
ไม่คือแบบ คนแย่
เอ้า
ไม่คือแบบหนูแบบกำลังงงๆ feel แบบกำลังร้องไห้เสร็จแล้วแบบอยู่ถูกเรียกชื่ออะเข้าใจปะแบบเออแล้วก็ไม่รู้ว่าไม่รู้เพลงไม่รู้อะไรเลยอะแล้วแบบขึ้นมาแล้วแบบ
อืม
อย่างเงี้ยแล้วโมเน่ก็แบบกอดกันกอดกัน เอากอดก็ได้
หนูจะแฉว่าพี่เปร้องไห้เลยทุกคน
เหรอไม่ไม่ไม่
ใช่พี่เปบอกว่าร้องไห้เพราะว่า เพราะว่าฉันติด
อุ้ย
เหมือน moment แม่ลูกเลยอะ
อุ้ย
ไม่เร็วได้โอกาสก็ทำได้ดีสนุก อืมหมายถึงว่าแบบมันไม่ได้เร็วเกินไปแฟนคลับบอกว่ามันไม่ได้เร็วเกินไป
คืออะไรเมื่อกี้พูดอะไรเลย อ๋อ
ก็ขอบคุณค่ะแต่ว่าหนูก็คิดว่าหนูจะแบบ
โมเน่การแสดง
หมายถึงว่าหนูก็แบบหนูก็คิดว่าแบบจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับซิงกับซิงเกิลเร็วขนาดเนี้ยแบบไม่ได้คิดไว้
ใช่ใช่ใช่
ใช่
bye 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 ร้านนี้ด้วยมานี่
บ๊ายบาย
bye bye
ขอบคุณสำหรับท่านที่เสียเวลามาดูนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบ ใช่ค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามเพลงของพวกเรา
ใช่โฮชิโซระโวคิมินิค่ะขอบคุณนะคะ
โฮชิโซระ คิมินิค่ะ เย้ ขอบคุณค่ะเปิดระบิดด้วยค่ะไปปั่นวิวให้ถึงสามล้านกันค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กลับบ้านดีนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย ไอ แอม โฟร์ตี้เอท Application.